แต่แฮปปี้ณเดชน์ญาญ่าเผยโมเมนต์สนุกสนุกที่สวิตเซอร์แลนด์ณเดชน์ญาญ่า เผยไปถ่ายละครลิขิตรักที่สวิตเซอร์แลนด์สวยแต่แดดร้อนมากไม่มีโมเมนต์สวีทเพราะทำงานถึงดึก ด้านญาญ่ารับเตรียมลงละครลายกินรีปัดแย่งงานแต้วณฐพรส่วนณเดชน์เผย You Who Came From the Star จะเปิดกล้องอีก 2-3 เดือนบินไปทำงานไกลถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์สำหรับคู่จิ้นคู่หวานอีก3ณเดชน์ คูกิมิยะและญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันแม้จะเป็นการถ่ายละครลิขิตรัก แต่ภาพที่ออกมาในไอจีก็ดูสวีทกันไม่น้อยจนหลายคนแซวว่าเป็นการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งหรือเปล่า ได้เจอทั้งคู่มาร่วมงานแถลงข่าวเปิดวิกบิ๊ก3ณอัลตราอาเรนาชั้น 6 ศูนย์การค้าโชว์ดีซีพระราม 9เลยถามถึงเรื่องนี้พร้อมทั้งถามถึงละครลายกินรีของผู้จัดดังออฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง ที่ได้ญาญ่ารับบทนางเอกทั้งที่ก่อนหน้านี้มีกระแสว่านางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์จะได้เล่นเรื่องนี้ รวมถึงซีรีส์เกาหลี You Who Came From the Star ที่นำมารีเมคเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยและให้ณเดชน์แสดงนำด้วยล่าสุดไปถ่ายละครลิขิตรักที่สวิตเซอร์แลนด์ เป็นยังไงบ้างณเดชน์สวยมากร้อนมากหัวเราะแดดที่โน่นมันร้อนครับเพราะมันอยู่สูงและใกล้พระอาทิตย์ แต่โชคดีเวลาที่ขึ้นไปสูงสูงจะมีลมหนาวมาตลอดครับญาญ่ากลับมาผิวแทนหน้าผากลอกเลยพอเห็นรูป หลายคนแซวว่าถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเปล่าณเดชน์จริงๆอาจเป็นเพราะ mood and tone เสื้อผ้า เรื่องความใกล้ชิดด้วยคือในละครมันต้องมีอะไรแบบนี้แต่ก็สวยอยู่ครับญาญ่า คือช่วงที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์เป็นช่วงท้ายๆของเรื่องแล้วเป็นช่วงที่ได้รักกันค่ะ คลิปที่ออกมาคนก็ฟินมากไม่ต้องบิวมากเพราะมาจาก inner ณเดชน์เรื่องลิขิตรักเนี่ย ข้อที่เราต้องคำนึงเสมอคือพี่แอนจะบอกว่าเล่นละครด้วยกันมาเยอะแล้วครับฉะนั้นความที่มันลงล็อก มันอาจจะเป็นจุดบกพร่องสำหรับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นพี่แอนจะบอกว่าอย่าลืมนะว่านี่คือเจ้าหญิงนี่คือทหาร เพราะฉะนั้นความใกล้ชิดมันต้องมีระยะเสมอไม่ว่าจะเป็นการจับมือการเข้าใกล้กัน มันต้องมีความเกรงใจหรือยศถาบรรดาศักดิ์อยู่เสมอครับได้มีเวลาสวีทกันนอกจอไหมณเดชน์ ทำงานกันหนักมากครับพระอาทิตย์ขึ้นตี 5ลงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งญาญ่า ทำงานตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ลงเราทำงานต่อเนื่องไม่หยุดค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่สลบโดยที่ไม่ได้อาบน้ำค่ะมีเวลาไปไหนด้วยกันไหมณเดชน์น้อยครับญาญ่า ยังไงก็ต้องไปกันทั้งรถตู้ค่ะได้ช้อปปิ้งบ้างไหมณเดชน์มีบ้างครับได้เดินไปบ้าง ก็จะมีวันหนึ่งที่ทำงานเสร็จเร็วพี่แอนก็บอกว่าวันนี้จะไปช้อปปิ้ง ทุกคนก็ต้องเลิกเพราะผู้กำกับก็อยากไปช้อปปิ้งก็ดีครับถือว่าได้พัก เหมือนถ่ายละครไปแล้วได้เที่ยวไปด้วยเพราะทั้งวิวทั้งอะไรก็สวยงามมากจริงๆจริงๆเป็นเมืองสมมุติในเรื่องมีทรัพยากรมั่งคั่งสวิตเซอร์แลนด์ถือว่าลงตัวที่สุด ระหว่างถ่ายทำเห็นว่าเจอพายุหิมะด้วยณเดชน์ใช่ครับเป็นช่วงที่เหมือนกำลังจะเก็บของพอดีแล้วลูกเห็บตกมาพอดีทางทีมงานฝรั่งก็บอกว่าเดี๋ยวจะอันตรายจะมีทั้งฝนพายุฟ้าผ่า ก็เลยต้องรีบเก็บกันครับเราก็บ้านนอกครับไม่เคยเห็นลูกเห็บตกหัวเราะเราก็ happy สิครับ enjoy ยาย่า ไม่กลัวแต่ลูกมันใหญ่มากค่ะในกองละครมีฝึกคลาสโยคะด้วยณเดชน์ อันนั้นเป็นช่วงที่อินดี้กับพี่โยถ่ายกันผมก็มีโอกาสว่างพี่แอนก็เลยชวนมาทำท่าโยคะถ่ายกันหน่อย กว่าจะได้เห็นแบบนั้นก็นานเหมือนกันครับล้มอยู่หลายครั้งครับพี่แอนเล่นโยคะอยู่แล้ว อยู่ฐานล่างเป็นไงบ้างก็เกรงใจด้วยครับและเป็นห่วงชีวิตของพี่แอนด้วยครับผม กลัวจะทำให้พี่แอนเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าที่ไปเล่นโยคะเพราะพี่แอนชวนนี่แหละครับ เป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างดีมากๆครับเวลาปวดเส้นแล้วพอไปยืดแล้วหายได้เลยครับถามถึงละครลายกินรี ของยาย่าตอนนี้ confirm ว่าเป็นเราแล้วใช่ไหมยาย่าใช่ค่ะ หลังจากที่ปิดกล้องทั้งสองเรื่องก็น่าจะได้เริ่มกันค่ะตอนแรกมีชื่อของแต้ว หลายคนมองว่าจะเป็นการแย่งงานกันระหว่างสองนางเอกหรือเปล่ายาย่าไม่หรอกค่ะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพี่ออฟกับพี่แดงอยู่แล้วพี่ออฟบอกเหตุผลไหมว่าทำไมถึงเลือกเราเล่นเรื่องนี้ยาย่า หนูยังไม่ได้คุยกับพี่ออฟค่ะแม่จะเป็นคนคุยค่ะเห็นว่าซีรีส์เกาหลี You Who Came From the Star ก็เอามารีเมคให้ณเดชน์เล่นณเดชน์ครับผมตามที่พี่หน่องได้แจ้งไปเลยครับ ยังไม่ได้มีการเรียกเข้าไปคุยเรื่องบทอะไรครับแต่พอทราบว่าเล่นเรื่องอะไรและเล่นคู่กับพี่แมทด้วย เปิดกล้องน่าจะอีก 2-3 เดือนครับผมถ้าอัปเดตก็คงจะได้รู้กันต้องไปดูต้นฉบับก่อนไหมณเดชน์ ก็คงต้องไปดูบ้างนะครับว่าที่เขาเล่นไว้มันมีส่วนไหนส่วนดีที่เราเอาไปเก็บใช้ได้บ้างต้องศึกษาครับ เตรียมตัวขนาดไหนเพราะพี่หน่องบอกว่าต้องทำงานกับทีมเกาหลีด้วยณเดชน์ ก็ได้ข่าวว่ามีเรื่องที่คนเกาหลีต้องดูไม่ว่าจะเรื่องบทที่เราเขียนเรื่องหน้าเซ็ตเสื้อผ้า องค์ประกอบทุกอย่างครับผมว่าอาจจะต้องแชร์กับทางโน้นมั้งผมไม่ค่อยทราบรายละเอียดอะไรมากครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะมีความท้าทายในตัวเราอีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่คนจะมอง เรื่องบทเห็นว่าต้องย้อนไปถึงสมัยอยุธยาด้วย ณเดชน์อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมยังไม่ทราบเหมือนกัน เพราะเรื่องโดยพื้นฐานที่เป็นซีรีส์เกาหลีจริงๆยังไม่เคยดูแต่ก็เคยได้ยินมาครับ กดดันไหมเพราะเวอร์ชั่นก่อนประสบความสำเร็จมาก ณเดชน์ตอนนี้ยังกดดันกับเรื่องที่ถ่ายทำอยู่ครับ ฉะนั้นเรื่องที่จะเข้ามายังไม่เท่าไหร่ครับ